อันนี้ต้มน้ำเดือดแล้วนะ ต้มน้ำพอเดือดแล้วก็ อันนี้ปลาร้า ปลาร้าเนี่ยปลาร้าสับนะ เอาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย นี่ประมาณครึ่งถ้วยตวงอะ ใส่ลงไปเลย ใส่อันนี้ลงไป อันนี้พริก พริกเนี่ยตำ ตำพริกไว้เนี่ยได้ประมาณ ได้ประมาณทัพพีหนึ่งเลยนะเนี่ย เนี่ยตำพอละเอียดหน่อยหนึ่ง เนี่ย เห็นไหม ตำพอละเอียดหน่อยหนึ่งใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป แกงเห็ด หิวข้าวแล้วเนี่ย หอมเจ้าหอมปลาร้า เนี่ย ใส่เห็ด ใส่พริกแกง เครื่องแกงเนี่ย ลงไปตำเครื่องแกงก็จะมีหอม กระเทียม ตะไคร้ต้นหนึ่ง ตะไคร้ต้นหนึ่ง น่าจะประมาณสองช้อน หั่นแล้วก็ได้ประมาณสองช้อนโต๊ะ กระชายสักแง่งหนึ่ง หอมเนี่ยประมาณสักหก หกหัว มันเป็นหอมจีน หอมจะหัวใหญ่ กระเทียมก็กระเทียมจีน สักสองกีบพอ เนี่ย พริกเนี่ยตำให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่า เมื่อยแขนน่ะ เมื่อยแขนโคกหินหนัก เมื่อยแขน อ่า พอเราได้แล้ว พอนะ พอ พอเราเอาเครื่องแกงลงไปใน ในน้ำเนี่ยมันเดือดแล้ว เห็นได้น้ำมันเดือดแล้ว ก็เอา เอาเห็ดลงไปก่อน เอาเห็ดลงไป เห็ดลงไปลงหน่อไม้ลงไปเลยได้อะ พร้อมกันอะ ได้เลย อ่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยเนี่ย เนี่ยล้าง เวลาหั่นเห็ดแล้วก็หน่อไม้เนี่ยล้างให้สะอาด แล้วก็เอาใส่ลงไป ใส่ลงไป เนี่ย ใบยะนาง ไอ้ ไอ้น้ำยะนางในกระป๋องหนึ่ง แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าอีกครึ่ง ครึ่งของกระป๋องใบยะนางอ่ะ เนี่ย จะได้น้ำไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ทิ้งไว้ให้มัน เนี่ย เดี๋ยวให้มันเดือด ใส่ อันนี้รสดีนะ รสดี รสหมู เนี่ย อันนี้มันน่าจะประมาณสัก เดี๋ยวกี่ช้อน สามช้อนโต๊ะได้มั้งเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆใส่ลงไป เดี๋ยวลองลองสิ ใส่หมดไหม โอ้ มันจะเค็มไง น่าจะใส่หมดแหละ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน เดี๋ยวลองชิมดูก่อน ไม่ได้ตวงอะกะกะเอา เดี๋ยวลองชิมดูสิว่า เห็นไหม เนี่ย ถ้าเรามีเห็ดหลายอย่างเราใส่รวมๆกันได้เลยนะ นี่เรา เราไปซื้อมัน มันไม่มีเห็ดหลายอย่าง ไม่เหมือนเมืองไทยอ่ะ เนี่ย ที่นี่ก็จะเป็นเห็ดอย่างที่เห็นนี่แหละ เมืองไทยเราจะมีเยอะให้เลือกเห็ดอ่ะ อันนี้เราไม่รู้จะเห็ดมาจากไหน ญี่ปุ่นหรือจีน เนี่ยค่ะ หอมแล้วหอมปลาร้าปลาร้าเนี่ยเอามาสับแล้วเราจะไม่ต้องไปต้มมันจะได้แบบเข้มข้นน่ะ น้ำมันจะได้ไม่เยอะ ปลาร้าเมืองไทยเราปลาร้าเมืองไทยเราหอม อืมได้แล้วเค็มแล้วอันนั้นก็ประมาณสักรสดีนะประมาณสักสองช้อนโต๊ะ น่าจะได้แล้วแหละพอละเดี๋ยวจะเค็มไปเพราะรสดีมันจะเค็มเป็นรสดีรสหมูจะอร่อย นะปล่อยทิ้งไว้หน่อยนึง ให้มันเดือดให้มันเดือดใบโหระพา ใช่ปะใบโหระพามั้งใช่โหระพานะเด็ดใบโหระพาใส่ลงไปเออเมืองไทยนะเรามีชะอมอย่าลืมลืมไปใส่ชะอมนะชะอมเด็ดเอายอดอ่อนๆใบจะใส่ลงไปด้วยโอ้โหรสเด็ดเลยอะ่ะถ้าคนได้มีไข่มดแดงใส่ลงไปด้วยนะอร่อยมากเลยนะชะอมไข่มดแดงเนี่ยเดือดละเดือดแล้วก็อันเนี้ย หั่นพริก อันนี้หั่นพริกสดลงไปหน่อยนึงมันจะได้ดูน่ากิน เห็นนะเนี่ย ใส่ใบยะนางแล้วก็ ใบโหระพาถ้ามีใบโหระพาใส่ลงไปมีไข่มดแดงใส่ลงไปชะอมโอ้โหอร่อยเลยเนี่ยที่นี่ไม่มีชะอมขายเราจะปลูกเองก็ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ตายแล้วหน้าหนาวอ่ะมีต้นมะกรูดไว้ต้นนึงเดี๋ยวก็ต้องเอาเข้าบ้านแล้ว เพราะว่าเนี่ยเริ่มอากาศตอนนี้ฤดูเดือนไหนนะเดือนกันยาประมาณวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดกันยานะเนี่ยเนี่ยเริ่มอากาศเริ่มหนาวแล้วน่าจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงมั้งฤดูใบไม้ร่วงจะเข้ามาแล้วเริ่มหนาวแล้ว เนี่ยเนี่ย เนี่ยถ้าเรามีพวก เอ่อไข่มดแดงเนื้อย่างหมูย่างนะหั่นใส่ลงไปเนี่ยอร่อยมากเลยนะปลาย่างก็อร่อยใส่ลงไปอ่ะ ปลาย่างอย่าเอาก้างที่มันมีอย่ามีก้างแกะก้างออกเอาปลาย่างใส่ลงไปนะโอ้โหแซ่บ ที่เนี่ยไม่มีปลาย่างอ่ะ นี่หอมแล้วหอมเชียวหอมปลาร้าด้วยแหละ เห็นนะ นี่ นี่ หอมแล้วหิวข้าวแล้วเดี๋ยวจะกินแล้วเนี่ย หอมเชียว เดี๋ยวเคี่ยวสัก รสดีใส่ไม่หมดหรอกเหลือหน่อยนึงเอาไปเก็บไว้ ถ้าใครกินเผ็ดน้อยหรือไม่เผ็ดนะอย่าใส่พริกเยอะนะอันเราเราเป็นคนกินเผ็ดเราใส่พริกแบบโอ้โหได้แล้ว เนี่ยเดือดแล้ว เห็นไหม พริกอะ ปิดเลย ปิดไฟเลย พอเดือดแล้วก็ได้แล้วแหละ